นี่ก็คือเห็ดแดงภูบ้านม่วงคำ ตำบลนาตาลนะพี่น้องเอ้ย ตอนค่ำมื้อนี้เอาภาพบรรยากาศเห็ดแดง เห็ดแดง เห็ดแดงภูบ้านม่วงคำนะตัวนี้ ตัวนี้เห็ดแดงป่ากุง บ้านโคกสะอาด ตำบลนาตาล เห็ดแดงเฒ่า เห็ดแดงเฒ่า ตอนค่ำมื้อนี้กำลังล้างนะ นี่ผู้ข้ากำลังล้างแล้วเพื่อสินึ่งเห็ดแดงแล้วนี่ เห็ดแดงบ้านโคกสะอาดนะ บ้านโคกสะอาด บ้านโคกสะอาด แต่นี่เห็ดแดงตัวนี้เอามาจากภูบ้านม่วงคำ ตำบลนาตาล ฝนก็ตกนะคุณ บรรยากาศฝนตกนะ บ้านโคกสะอาดนี่ฝนตก ตอนแรก ตอนแรก บ้านโคกสะอาดนี่ วันที่ 8 แห้ง จะแห้ง มันจะแห้ง ที่ใดเห็ดแดงนะพี่น้อง มันไผไปหาก็ได้เห็ดแดงหลายในช่วงนี้ อยู่บริเวณผาเผิ้ง บ้านม่วงคำ ตำบลนาตาล เห็ดดินเห็ดแดงออกหลายเลย พี่น้องบ้านใดอยากไปหาก็ได้หมดละ ไปหาก็ได้ ภูบ้านม่วงคำหรือว่าผาเผิ้ง บ้านม่วงคำ ตำบลนาตาล อำเภอเต่างอย ใครอยากไปหาก็ได้เห็ดแดง เห็ดแดงคักก็มี นี่เห็ดแดงภูบ้านม่วงคำนะ เห็ดนั้นเห็ดแดงบ้านโคกสะอาดเนี่ย เห็ดแดงโคกสะอาด เห็ดแดงป่ากุงเนี่ยก็มี นี่เป็นเห็ดแดงป่ากุง บ้านโคกสะอาด นี่ครับ ป้ากำลังเพิ่นล้างเพิ่นตีนึ่ง นี่เห็ดแดงป่ากุง มันแซ่บนะ เห็ดแดงมาจากภูมันก็บ่หืนเหมือนกันนะ นี่บ่หืนมันสิแซ่บนะ พี่น้อง นี่นะเห็ดแดง เห็ดแดงอย่างนี้ ใครบ่เคยไปหา ไปหามันเด้อ เวลาภูบ้านม่วงคำ ตำบลนาตาล ครับ เห็ดแดงเนี่ย ที่จะงบบ่ในช่วงนี้เห็ดแดง ไปก็ได้ ภูบ้านม่วงคำ ตำบลนาตาลนะ พอจะไปหาได้ลูก นี่แหละภาพบรรยากาศ เอาเห็ดแดงมาให้เบิ่งได้มื้อนี้ ผู้ข้าพาลงพาชมเอาเห็ดแดงมาให้เบิ่ง นี่ได้เห็ดแดงป่ากุงตัวนี้ นี่เห็ดแดงป่ากุง บ้านโคกสะอาด ตำบลนาตาล เห็ดแดงเลย คักเห็ดแดง ขนมก็กระนึ่งนะ นี่ผู้ข้าก็นึ่ง ผู้ข้าทำกินนะ เป็นอาหารมันกินอย่างเดียวค่ะ นี่ได้เห็ดแดงป่ากุง บ้านโคกสะอาด ตำบลนาตาล คักหมดเลย